จะดีแค่ไหนถ้าเราไม่ต้องพกสายชาร์จแบตหรือ power bank ให้หนักกระเป๋าอีกต่อไป ถ้าในอนาคตเราสามารถเดินเข้าไปในร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือสนามบิน แล้วสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนของเราได้ทันทีด้วยระบบอินฟราเรดเลเซอร์ชาร์จไร้สาย มันเป็นยังไงหาคำตอบได้ใน TechPop Topics ครับ อินฟราเรดเลเซอร์ชาร์จไร้สายถูกศึกษาและพัฒนาอยู่ในตอนนี้โดยมหาวิทยาลัยเซจองประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งหากพัฒนาจนประสบความสำเร็จและใช้งานได้จริง อาจช่วยเปลี่ยนชีวิตเราให้ง่ายขึ้น ไม่ต้องคอยมองหาปลั๊กไฟสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต ตามคาเฟ่หรือ Co-working Space อีกต่อไป เพราะอินฟราเรดเลเซอร์ชาร์จไร้สาย จะชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที ของเราให้ทันทีในระยะไกล เพียงแค่เราก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่มีสัญญาณ โดยการทำงานเป็นแบบนี้ครับ อินฟราเรดเลเซอร์ชาร์จไร้สายจะกระจายสัญญาณผ่านเลนส์บอลทรงกลม โดยสามารถถ่ายโอนพลังงานแสง สี่ร้อย เมกะวัตต์ ไปยังตัวรับสัญญาณโซลาร์เซลล์โฟโตโวลเทอิก ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า แปดสิบห้า เมกะวัตต์ โดยมีตัวรับสัญญาณขนาด สิบคูณสิบ มิลลิเมตร กระทัดรัด ง่ายในการติดตั้งบนอุปกรณ์ต่างๆ ลืมการวางอุปกรณ์ไว้บนแท่นชาร์จแบบเดิมๆไปได้เลย เราสามารถเคลื่อนที่ไปมาในบริเวณที่มีสัญญาณชาร์จได้ ตราบใดที่ยังอยู่ในระยะการส่งรับสัญญาณสูงสุดถึง สามสิบ เมตร นอกจากนี้นะครับยังสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นการส่งพลังงานต่ำอัตโนมัติที่มีความปลอดภัย หากมีวัตถุหรือคนอยู่ในตำแหน่งแนวกั้นสัญญาณ การใช้ระบบชาร์จแบบนี้นอกจากจะสะดวกในการใช้งานสำหรับพวกเราแล้ว ยังเป็นประโยชน์สำหรับการใช้งานในโรงงานด้วย เพราะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสายไฟ และยังลดอันตรายจากการเชื่อมต่อไฟฟ้าและเหตุไฟไหม้อีกด้วยครับ หากการศึกษาและพัฒนาระบบอินฟราเรดเลเซอร์ชาร์จไร้สายประสบความสำเร็จ การใช้ชีวิตของพวกเราในอนาคตคงง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ทางรายการ TechPop Topic ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ SCB Thailand